แดงเนี่ยให้ดูว่า เศรษฐกิจบ้านเราหรือกองทุนบ้านเราหรือตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะผลตอบแทนแต่ละปีเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ ให้ดูแบบนี้ครับ ให้ดูปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี สองพัน นะฮะ เขาบอกว่าปีตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลง นะครับ ลงก็ไม่เกินสองปีขึ้นก็ไม่เกินสองปีสามปีติดกันให้ดูตัวอย่างครับสมมติว่าเราลงทุนปีนี้ ผลตอบแทนจากตลาดหลักทรัพย์เท่าไหร่ครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเมามาฮะเมามาฮะเมาก็บอกว่าเฮ้ยปีนี้ดีว่ะ ลงทุนดีกว่านะมีเงินในในพอร์ตเราเท่าไหร่เทไปหมดหน้าตักนะฮะ แล้วปรากฏว่าเมาก็เมาจริงๆฮะเมาไม่พอดอยด้วย
อืม
นะฮะปีต่อไปปุ๊บตลาดลบเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมาหรือดอยแบบเรานะฮะเราจะเอาเงินออกไหมฮะส่วนมาก
เอาออก
บางคนก็เอาออก ขี้กลัว วิตกกังวล คนเรานะผมบอกว่าตลาดหลักทรัพย์มันเหมือนจิตวิทยา อย่างหนึ่ง นะฮะถ้าใครเห็นข่าวไม่ดี คนส่วนมากก็จะขาย
อืม
จะมีคนส่วนน้อยที่เข้าไปช้อนซื้อ คนส่วนน้อยนั่นแหละเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากส่วนที่เขาขายออกมาขาดทุน
ใช่
เชื่อไม่เชื่อ เมื่อใดก็ตามมีข่าวร้าย คนจะทยอยขายเงินลงทุนที่เขาลงทุนในหุ้น คนส่วนหนึ่งเมื่อราคาตกลง ก็จะช้อนซื้อในราคาที่มันร่วงลงมา เมื่อคนเห็นราคามันขึ้นกลับมาอีกไอ้คนที่ขายไปแล้วก็จะกลับมาซื้ออีกรอบหนึ่ง พอซื้ออีกรอบหนึ่งปุ๊บนะฮะ ราคามันขึ้นคนที่ช้อนซื้อตอนแรกกำไรไหมฮะ
กำไร
เกิดข่าวไม่ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บราคามันร่วงมาเรื่อยๆคนที่ซื้อก็ดูจังหวะซื้อช้อนเข้าไปซื้อ มันมีข่าวเรื่อยๆไม่ต้องกลัวครับ การลงทุนมันมีข่าวเรื่อยๆนะฮะ